ไม่
โอ้กานดา ตาหวานทหารเกณฑ์
มีนักร้องนะ
ขอลาจากน้อง คำสั่งสังกัดกรมกอง ลาน้องไปเพียง2 ปีไปเป็นพลทหาร รับใช้ชาติให้สมศักดิ์ศรี สั่งน้องเจ้าคนดีอยู่ทางนี้ คอยพี่มา พี่จะลาไกล ใจหายให้สัญญา แล้วจะมาเยี่ยมเยือน น้องอยู่หลังอย่าแช่เชือน เตือนนิด อย่าทำผิดสัญญา ยามว่าง จดหมายเขียนไปถึงพี่เถิดนา ศุกร์เสาร์พี่จะลากลับมาหาคนดี ห่วงพ่อห่วงแม่ที่แก่เฒ่า ท่านคงเหงาคิดถึงพี่ ขาดคนช่วยทำนามองหาใครไม่มี เป็นเพราะหน้าที่พี่จำจากบังออน ลูกผู้ชายไทย ใจหาญสั่งขวัญตา ถึงคราผัดสอง ทหารเกณฑ์ต้องลาจากน้อง จงคอย อย่าใจน้อยเลยงามงอน ยามพี่